เนื้อตัวนักมวยครับในศึกวันลุมพินี ห้าสิบสี่ ประจำวันศุกร์ที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เริ่มชกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที เริ่มถ่ายทอดสดผ่านช่อง เจ็ด เอส ดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ นาทีครับ วันนี้ก็นำเนื้อตัวนักมวยมาให้ชม รวมไปถึงการวิเคราะห์วิจารณ์ ในบางคู่ครับ คู่ที่หนึ่งครับ เป็นการชกนะครับ เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นสตอเวทครับ เป็นการชกระหว่างเรียวสุเกะฮอนดะพบกับทางด้าน ซันชาชาลีคอฟ ส่วนคู่ที่สองครับ เป็นการชกกันระหว่างนนทกิจตอหมอศรีพบกับทางด้านโคกิ ชัยโตะนะครับ ซึ่งเป็นนักชกชาวญี่ปุ่นครับ ก็ ทางด้านนนทกิจก็เป็นดาวดังของนักมวยไทยอีกคนหนึ่งครับ แต่ว่าฟอร์มการชกหลังๆไม่ค่อยดีครับ วันนี้ครับขยับกลับมาชกเป็นคู่สองเลยครับ วันนี้ก็ต้องเอาใจช่วยครับ ว่าจะฝ่าฟัน ไฟนี้ไปได้หรือไม่ครับ ถ้าชนะได้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้ชกกับนักมวยคนอื่นครับ ถือว่า นนทกิจก็น่าจะเก็บชัยชนะได้อยู่นะนะครับ ไฟนี้ถ้าไม่โดนหนัก โดนหมัดนับน็อกไปก่อนครับ คู่ที่สามครับ เป็นมวยไทยรุ่นฟลายเวท รุสตัม ยูนุซอฟครับ พบกับทางด้านลามูอารยาครับ ก็ เนื้อตัวคู่นี้ นะครับ ถือว่าสวยงามเหมือนกันครับ ต่อมาครับ คู่ที่สี่เป็นทางด้านเพชรลำพูน หมวดดับลำปางครับ ชกกับทางด้านฮิโรตะ ชกกับทางด้านฮิโรโตะ ซาเมชิมะนะครับ นักชกชาวญี่ปุ่นครับ เป็นการชกในกติกามวยไทยรุ่นแคทเวทครับ ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ คู่นี้ต้องบอกได้ว่าปาดหัวตัวเท่าครับ แต่ว่า เพชรลำพูนนี่นะครับ ก็น่าเชียร์เหมือนกันครับ ดูว่า อาวุธค่อนข้างหนักแรงครับ มีโอกาสเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องนะนะครับ เพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ คู่ที่ห้าเป็น เอ็ม เอ็ม เอ ครับ อิสเมล ข่านครับ พบกับด้าน เยลิสเกลดี ลูชีฟ ส่วนคู่ที่หกครับ เป็นมวยหญิง เป็นการชกกันใน กติกามวยไทยครับ รุ่นอะตอมเวท เป็นการพบกันระหว่างเซเลส ฮันเชน พบกับด้านฟรานซิก้า เวลา คู่ที่เจ็ดครับ เป็นกติกามวยไทย เป็นการ ชกกันในรุ่นแบนตัมเวทครับ เป็นด้าน จอร์จมูซาคิทิส พบกับด้านเฟอร์ชานชิเชคครับ เป็นคู่ที่เจ็ด ต่อมาคู่ที่แปดครับ โอ้ คู่นี้น่าดูเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นมวยไทยชกกับมวยไทยเอง คู่ที่แปดครับเป็นการชกกันระหว่างน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงพบกับนั่นยอดดอยแก้วสำลิด นะครับ ก็เป็นมวยเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะครับประเภทอาวุธหนักอาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่ที่แปดชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับดูว่าคู่นี้ก็ น่าชมอีกคู่หนึ่งนะครับ ยอดดอยนี่ก็ถือว่าอาวุธหนักอาวุธแรงแต่เบื้องต้นส่วนตัวก็ขออยู่ฝั่งน้องแชมป์ก่อนกันละกันครับสำหรับคู่นี้ คู่ที่เก้าเป็นทางด้าน คู่ที่เก้าครับเป็นทางด้าน ไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างครับชกกับทางด้านเจ้าอินซีพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเป็นการชกกันในรุ่นแคสเวทกติกามวยไทยครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ น่าสนุกครับคู่นี้ ทางด้านไม้สังคำในมวยเปิดเกมประเภทต่อยหมัดฟันศอก มาชกรายการนี้ถือว่าถูกตลาดแน่นอนครับส่วนเจ้าอินซีก็เป็นมวยเข่าล็อกเหนียวหนึบครับ แต่ว่าอาวุธความหลากหลายนะครับดูว่าเป็นรองครับแต่ชื่อมวยกระดูกมวยนี่ไม่เป็นรอง ส่วนตัวคู่นี้ยังชื่นชอบไปที่ไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างครับ ถัดมาคู่ที่สิบครับเป็นการชกกันระหว่าง เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินครับโอ้วันนี้สกัดทางดังชกรุ่นน้อง อย่างทางด้านเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดนะครับ คู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์รุ่นแคสเบทนะครับซึ่งคู่นี้นี่ ผมคนหนึ่งครับที่อยากดูมากในการชกที่ช่องเจ็ดสีนะคู่นี้นะครับแต่ ก็ยัง ดูว่ายังห่างนะครับผู้จัดก็คงเห็นว่า ยังคงไม่เหมาะสมนะครับ เพราะว่า ชื่อมวยกระดูกมวยของเพชรบ้านไร่ดูว่าจะดีกว่าเลยครับแต่ว่าวันนี้รูปรูปร่างของเพชรฤทธิ์ก็ไม่เป็นรองนะครับดูว่าสูงลอยกว่าคู่ชกอยู่ครับ ทางด้านเพชรบ้านไร่ครับก็เป็นมวยเพชรมวยเปิดเกมนะครับมวยเข่าล้วนๆครับประเภทเข่า ดีเข่าเหนียวแน่น ส่วนเพชรฤทธิ์นะครับก็อาวุธจะหลากหลายนะครับ ก็เป็นมวยตั้งรับจับทางเดินได้ถอยเป็นครับสำหรับเพชรฤทธิ์ ส่วนตัวคู่นี้ก็ยังชื่นชอบไปที่ความเก่าเกมของเพชรบ้านไร่นะครับดูว่าอาวุธนี่จะหลากหลายหรือว่าน่าจะเอาอยู่ครับ ออกชอบไปที่เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินครับ คู่ที่สิบเอ็ด ขุนศึกสเดชพันธ์พบกับทางด้าน ทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับ ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์หรือว่ารุ่นแคสเวทนะครับ คู่นี้นะครับดูรูปร่างก่อนก็ได้ครับปาดหัวตัวเท่านะครับ ทางด้านของ ขุนศึกนะครับเป็นมวยประเภทมวยหมัดนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงส่วนทัพทิมทองเป็นมวยศอกนะครับอาวุธอย่างอื่นทั้งคู่ก็ ประปรายครับผสมกันได้นะครับ ส่วนตัวคู่นี้นะครับยังชื่นชอบไปที่ด้านทัพทิมทองนะครับหรือว่า อาวุธจะเก่าเกมกว่านะครับ ต่อมาคู่สิบสองครับ สุริยันเล็กพอเย็นยิ่งนะครับพบกับนันป้อมเพชร พีเคแสนชัยมวยไทยยิม เป็นการชกกันในมวยไทยแคสเวทนะครับรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ ถือว่า ทางด้านสุริยันเล็กนี่นะครับเป็นจอมพลิกล็อกแล้วก็คว้าโบนัสมาหลายต่อหลายครั้งนะครับเป็นมวยที่มากับดวงครับ แต่วันนี้ต้องมาเจอใหญ่นะครับเจอความใหญ่ของป้อมเพชร ต้องมาดูว่าจะสามารถโต้ อาวุธกับป้อมเพชรได้หรือไม่นะครับ สุริยันเล็กนี่เป็นมวย ที่ชกรายการนี้แล้วดูว่าถูกโฉลกเลยครับเพราะว่าเป็นมวยเปิดเกมแต่ส่วนตัวคู่นี้ก็ยังชื่นชอบที่ความใหญ่ของป้อมเพชรครับออกชอบที่ป้อมเพชร พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ และก็คู่สุดท้าย อัสลามจอน เออร์ติคอฟพบกับนั่นวัชรพลสิงห์มาวินในรุ่นแคสเวทครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์เป็นกติกามวยไทย คู่นี้ ก็ยังมองไปที่ต่างชาตินะนะครับดูว่า อาวุธน่าจะดีกว่าครับ ครับและนี่ก็เป็นเบื้องต้นนะครับ ส่วนหลักๆก็ให้ดูที่ เนื้อตัวของนักมวยเป็นหลักนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์ก็เป็นเพียงเอามาเสริมเท่านั้นเองครับ